เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่รอดไม่รอดจริงๆทุกคน
Does it hurt?
Ultimate.
Everyone, does it hurt?
โอ้ยเฉียดเกาะจริงๆโอ้โห ไม่พลาดจริง
ดาบตัดคลื่น อยู่นิ่ง It's time for me to shine.
Onslaught.
It's time for me to shine.
ๆเอ้ยตาย ผมกดยอมไม่ได้ไหมผมไม่เอาแล้ว
Finish off with one axe. Let's duel if you're brave enough.
Bloodbath. Shut down.
Out of my way.
Enemy bloodbath.
เออผมได้หนึ่งคิวครับทุกคนไม่อยากโม้เลย
Finish off with one axe. It's time for me to shine. It's time for me to shine.
เฮ้ย ให้ผมได้ออกก่อนสองชิ้นก่อนดิจอก่อนสองชิ้นก่อนดิ ใจเย็นใจเย็น ผมผิดไปแล้ว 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 จะเป็นผมจะเป็น